วันนี้มาร้านลุงตู่เป็ดย่างฮะแต่ว่าน้าเล็กกินหมูกรอบฮะวันนี้ นะกินหมูแดงกับหมูกรอบ นี่ฮะน่ากินเลยเดี๋ยวไปดูซิกล่องเป็นยังไงนี่ฮะกล่องเป็นแบบนี้50 บาทฮะข้าวหมูแดงหมูกรอบถ้าหมูกรอบอย่างเดียวก็มีฮะ เนี่ยข้าวหมูแดงหมูกรอบเปิดออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ ราดกันหน่อยเนี่ยราดไปเลยฮะเนี่ย น่ากิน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  มา กินข้าวกันนะเล็กฮะเนี่ยแบบนี้ แซ่บอีหลีเด้อ มากินข้าวกับน้าเล็กฮะ เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะอยู่ใน กล่องเดียวกัน50 บาทนะจากร้านลุงตู่เป็ดย่างตลาดนัดรพสิริกิติ์ของเรานี่แหละเดี๋ยว มาลองชิมดูกันอีกสักครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นหมูกรอบนะ กรอบจริงด้วย หนังกรอบเลย ให้ดู ข้าวหมูแดง ชิ้นหมูแดง หนาๆแบบนี้เลย ประมาณ5 มิลนะถือว่าหนาเลยยังไม่ใช่บางจ่อยนะฮะเนี่ย น้ำราดก็อร่อย เนี่ยครับตลาดนัดเรามีอะไรที่แบบให้เลือกเยอะแยะเลย แล้วแต่ว่าเราจะชอบกินอะไรนะ อีกสักคำ ทั้งหมูแดงหมูกรอบเลย อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ พามารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะกับ ร้าน ลุงตู่เป็ดย่าง สวัสดีครับ